สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็สังเตาก็ได้มาตามแนวทางนะครับเนาะของปู่หนองหลักกันนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ปู่หนองหลักเพิ่นก็ให้แนวทางมาเป็นตัวใดนะครับ ในงวดนี้ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วนะครับเนาะค่ะถูกใจก็ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเนาะของท่านผู้ชมก็จะได้เป็นกำลังใจกับสังเต่านะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันนะครับ ในแนวทางของปู่หนองหลักครับ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ของสองสี่นำ
สองสี่ มันซับกันชุด ล่างไปเขาบนชุดบนไปเขาล่าง
อ๋อชุดชุดล่างไป
ให้ล่างไปขึ้นบน
ชุดชุดบนมาลงล่างค่ะแต่ว่าไปสวดมือสุดท้ายได้หนึ่งสามแปด
มันนี้ชุดรองมีด้วย
งวดนี้ปู่จะไปสวดอยู่บ่ค่ะ
เห็นแล้วใกล้ๆมือ
ไกลๆมือนะคะ
นี่งวดที่แล้วไปสวดมา เชือกผูกคอเขาผูกเขาผูกตอนเช้าไปสวดตอนแรก
ใส่มามึงได้พอ ป้าสัตว์แถวะ ปานเคียนเอาเนาะ
อันนี้งวดที่แล้ว งวดนี้ปู งวดที่แล้วป่ะเนี่ย
งวดที่แล้ว
อันนี้ของงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
วันนี้จะสวดอยู่นะ
สามแปดคักๆเนาะงวดที่แล้วเนาะ
มาท่วมเลขดัง
ไปเจอเลขดังพอดี
ซื้อไม่ได้คือเก่า ท่วมเลขดังดังหลายโพด
นะคะท่านผู้ชม หนึ่งสามแปดชัดค่ะ
เดี๋ยวมาตามต่องวดนี้ปู
วันนี้เอาชุดสรุปไปเลยละ
เอาสรุปไปรวด
สรุป
เน้นๆไปเลย
สรุปห้าสูตร
ค่ะสรุปไปเลยนะคะท่านผู้ชมปูบอกว่านะคะ
ท้าท้ารุ่นแต่เลขสวด
ถ้ารุ่นจะเลขสวดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะปู
เพราะ ขออย่างเดียวอย่าอย่าโทมเลขอย่าอย่าโทมเลขดัง
อย่าโทมเด็กดังงวดที่แล้วโทมเด็กดังเนี่ยค่ะสามแปดแปดสาม
โทมเลขดังดังหลายดังหลายเลข
ค่ะ
ถือเลขดังมากแล้วครับ
ดังร้ายดังคัก คือว่าปูเซว่านได้ตั้งสองล้านบ่ค่ะ
โอ้
จากได้หัวตัวบูข่าวลือซื่อๆก็เลขดูเลขปูใช้ว่านแกก็มาสักตัวแกก็มาแค่นั้นไหม
อืม
แต่ก็จะจะแกเขียนไว้ป้ายว่าบู
แกเขียนเขียนเขียนไว้อยู่ได้ค่ะงวดที่แล้ว สามแปด
งวดที่แล้วของปูใช้ว่านก็เขียนไว้แค่นี้นะ ของปูใช้ว่าน
ก็ที่ถือกันหาสามแปดนั่นแหละ
อืม
อืม
เนาะ
อ๋อ
บนก็เน้นแปดสามสามแปด
อืมก็สิ
ค่ะ
จังว่าแหล้วเนาะบ่มีตัวอื่นมาแกม
ค่ะ
นะรุ่นวันนี้เดินต่อบ่สูตรเก่าไว้แล้ว
ค่ะ
<laughs> สูตรมันเดินดีนี่แหละปู่
ค่ะมาเบิ่งของปู่หนองหลักก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวของปู่ชัยวันค่อยไปตาม
ลง ลดลงงวดที่สอง
ค่ะ
สูตรนี้นะ
ลงงวดที่สองบ่ค่ะ
สูตรนี้ลงงวดที่สองสองสูตรนี้ลงงวดแรก
ค่ะ
สรุปไปเลย สูตรเก่านะงวดที่แล้วตัดหมดแล้ว นะครับ ตาฟาง ชุดสรุป เดี๋ยวเขาสิว่าขึ้นเลขที่สรุปไว้แถมวาย
สรุปไปเลยเนาะ ผู้อั่นน่ะ
คำนวณลงตัวแล้วเด็
ค่ะ เขาเจ้าสิได้ซื้อได้เนาะปู่เนาะ
<laughs> อืม ชุด มันคำนวณลงตัวแล้วมันก็บ่ยาก งวดที่แล้วมันได้น้อยตัวเพราะมันตรงกัน งวดนี้บ่ตรงกันทักถูก
งวดนี้บ่ตรงกันจักตัวเนาะค่ะ
อืม เลขดับก่อน
เอาเลขดับไปก่อนนะคะ
ดับห้ากับหนึ่ง
ดับห้ากับหนึ่งนะคะ
บน บน
บน
เด่น เด่นแปด เมื่อก่อนมันเด่นสาม เด่นสามก็ตรงเลขดับคือเก่า เลขดับ เลขดับก็เลขเด่นมาตรงกันงวดที่แล้ว อันนี้ตัดแล้วสรุปให้แล้วได้สูตรแรก
ค่ะ
สูตรวันนั้นแหละ สรุปแล้ว เหลือแค่นี้ สรุปแล้ว นี่สูตรหนึ่ง นี่สูตรหนึ่ง
อันนี้สูตรที่หนึ่งนะคะ
สูตรที่หนึ่ง เหลือแค่นี้ เน้นตัวนี้
เน้น สี่แปดนะคะ
นี่สูตรที่ สูตรสูตรแรกสูตรแรกให้เด่นแปดสูตรนี้เด่นเด่นตัวนี้ มันสองสูตรบ่ตรงกันงวดนี้ สูตรที่สอง เลขมันห้าสูตร ตรงกันตัวเดียวสี่เก้า <laughs>
หาสูตรตรงกันที่เก้าตัวเดียว
ตรงกัน
อืม
ห้าสูตรตรงกันสี่เก้าตัวเดียวนะคะ
เดี๋ยวไปใช้ตัวเน้นซ้ำ <laughs> ห้าสูตรตรงกันตัวเดียวสี่เก้า สูตรนี้เน้นตัวนี้ตัวนี้เด่นสูตรนี้เด่น ตัวนี้เด่นหกกับเจ็ด สูตรนี้เด่นหกกับเจ็ด เน้นให้ตัวนี้อ่า
ผู้คือเน้นให้ตัวดังแท้น้อบาดนี้
เน้นสองตัวนี้ชุดนี้
คันสี่เก้าพอฟังอยู่เดะ แต่ว่าเจ็ดสอง <laughs> ฟังบ่ได้ เขาเจ้าบ่ขาย
ที่สองมาจากไหนมันดังกว่าล่ะ
แม่นค่ะ ดัง ดังบักอย่างคักเลยดังแบบเลขออกปุ๊บแล้วดังต่องวดปั๊บเลย
เลขออกดังเลย เลขออกปั๊บดังปุ๊บ
อืม
แล้วก็อันปั๊บหมด
แล้วก็อั้นพร้อม
อ่านปั๊บ แต่เห็นใน ของปู่เจ็ดสองกับโพสต์มากกับตัวนี้ได้เห็นเขาไปถ่าย
อืม ก็สิมาเข้าสูตรเดียวกันหมดนั่นนะ
เห็นเห็นเห็น เห็นเห็นหลายเห็นเห็นหลายหลายช่องอะไรเนี่ย
แม่น
หลายค่ะ หลายหลายแฮงอีหลีเจ็ดสอง
แทบสิทุกช่องเลยนี่เจ็ดสอง
อืม
แทบแทบแทบทุกสำนักเลยค่ะเจ็ดสอง
กันนั้นถ้าเจ็ดสองซื้อหาลอตเตอรี่บ่ได้ก็เอาตัวนี้เนี่ยตัวร่อง
ค่ะสี่เก้าเนาะปู่เนาะ
อืม เพราะตัวห้าสูตรมันก็ตรงกันแค่ตัวนี้ถ้าตัวตัวนั้นมันดังอะ
ค่ะ
<laughs> หาลอตเตอรี่ไปตัวนี้
สี่เก้าเนาะค่ะ
อืม เพราะมันดังหกเด่นมันเด่นหกกับเจ็ดตัวนี้ ตัวนี้มา หลักสิบ ตัวนี้นะ
ค่ะ
หกกับเจ็ดหลักสิบตัวนี้หลักหน่วย
หลักหน่วย
แปดหลักหน่วยเจ็ดหกกับเจ็ดหลักสิบ
อืม ถ้ามันหนีกันมันก็มาหกแปด
ค่ะ
<laughs>
เอาอันนี้ก็เป็นสูตรบน
อืมสูตรบน
สูตรบนนะคะ
สูตรบนปล่อยมาสองสูตรบ่ปัว
อันนี้อันนี้ห้าสูตร
หาสูตรร่วมคัดมาแล้ว
อันนี้
อืมคัดมาแล้วเนี่ย
ห้าสูตรคัดมาแล้วนะคะ
คัดมาแล้วเดี๋ยวแค่นี้เพราะมันมาตรงกันตรงกันตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะตรงกันคือ
ตรงกัน
ตรงกันคือสี่เก้า
สี่เก้าตัวเดียว
ตรงกันสี่เก้าตัวเดียว วันนี้ชุดล่าง ชุดล่างเอาแต่ เอาไปเขียนไปหมดเลยค่อย จะเผื่อมีคนมัก <laughs>
เขียนสูตรเต็มไปก่อนตัวใดบ่มักก็ค่อยตัดออก
อืม เขาตั้งฉายาปู่สายตัด
ตัดเป็นออก
<laughs> ตัดเป็นออก ปู่สายตัด นี่ชุดล่าง ตัวล่างนี่เด่นแปดคือเก่า
ข้างล่างเด่นแปด
เด่นแปด ดับ ดับเจ็ดกับหก
ดับเจ็ดกับหกนะคะแสดงว่าเจ็ดกับหกตัดทิ่มเบิด
ตัดที่มดในตัวนี้ชุดนี้ ชุดล่างนะ แต่ของฉลากเขาว่ามีเรียกดับนำดอกดับตามสูตร เด่นตัวนี้ตัวเดียวเลขล่าง
แปดเก้าตัวเดียว
หาลอตเตอรี่ไปท่านดูเนี่ย
ค่ะ
แต่อยู่ดอกปูตัวนี้มัน
<laughs>
บ่ถือว่าครับ นั่นมาก
ค่ะก็บ่ถือว่าดังนะคะ ตัวแปดเก้านะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าเจ็ดสองข้างบนนี่
ตัวนี้มาจากไหนมันมาดังไวแท้ดู
ดังคักอีหลีค่ะปู่
อืม
ดังคักดังตั้งแต่ต่องวด
อืม
เอานะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ
ดังก็ต่อมาแล้วเจ็ดสอง อืม
สำหรับแนวทางของ ปู่หนองหลักนะคะท่านผู้ชมนะคะเด่นเม็ดเดียวล่างแปดเก้านะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ว่าปูเด่นแปดแต่ว่าแปดแปดกับแปดศูนย์กะผู้ใดอยากติดก็ติดไว้ได้นะคะท่านผู้ชม
อืม
คันสิหนีคนอีหลีกับแปดแปดเท่านั้นแล้วเนาะปู
อืม
ค่ะ
<laughs>
ส่วนสูตรข้างบนนะคะก็ชนกันที่สี่เก้านะคะท่านผู้ชมนะคะส่วนเจ็ดสองบ่ต้องเว้าถึงค่ะท่านผู้ชมดังแล้วอันแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะซื้อบ่ได้นะคะน้องมดก็ยังบ่ได้บ่ได้จักบาทเด้อปู
อ่า อืม
คือแบบ
ซื้อบ่ทัน
ซื้อบ่ทันกับเจ้าไหม
หาลอตเตอรี่ก็บ่ทันบ่
ค่ะ
ลอตเตอรี่นี่ลุ้นกันอยู่นี่
ฮะลอตเตอรี่ต้องลุ้นค่ะ
<laughs> เพราะมันไปได้ออกมาฮอด
อันนี้คนขายลอตเตอรี่
ค่ะ
เพิ่นไปได้มาฮอดเด้
เพิ่นได้แล้วบ่ค่ะเพิ่นมาแล้วบ่
เห็นมาขายแล้วเนี่ยยังบ่เห็นลอตเตอรี่
อ๋อยังบ่ทันละเห็นลอตเตอรี่นะคะ
อ๋อมาขายมาขายออเดอร์ก่อน
ค่ะ
<laughs>
เอาท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดมักก็ตามนะคะสำหรับปู่หนองหลักนะคะ ส่วนเลขเฮ็ดพิธีเลขสวดค่อย
ค่อยมาตามอีกทีหนึ่งเนาะมาตาม
ค่ะ
ใกล้
สรุปโค้งสุดท้ายโลด
ใกล้ๆมือบ่ค่ะปู่
ใกล้ๆมือ
ใกล้ๆมือนะคะ
อันนี้เราก็เอาเลขสูตรไปก่อนเนาะครับ
ค่ะจากประมาณวันที่สามสามสิบสามสิบเอ็ดบ่ปู่ค่อยมาตามค่ะ
อืมอืม ว่าเขาจะเอาไอ้
เอาค่ะท่านผู้ชม
กันตะเกียงมาให้สวดอยู่ตะเกียงกับพีไทย
ค่ะ
ตะเกียงเก่าตะเกียงกาไก่
ตะเกียง
ตะเกียงโบราณเอ้ยเอ้ยเอ้ยเตารีด
ตะเกียงโบราณ
เตารีดก็ว่าเนี่ยเตารีดใส่ถ่าน
เออ เออเตารีดใส่ถ่านเตารีดโบราณ
ค่ะ
ใส่ถ่านใส่ถ่านยัดเข้าไปเตารีด
เอานะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราคอยรอติดตามกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ
เตารีดกาไก่
ในเลข อ่า
เลขทำพิธี
ทำพิธีนะคะท่านผู้ชม
เราไม่ใช่เลขสวดเลขสวด
เลขสวดนะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วเขาหนึ่งสามแปดเนาะค่ะ
อืม
หนึ่งสามแปด
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ผู้ใดมักตัวใดก็ไปหาจับจองกันไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมเปอร์เซ็นต์สี่เก้าอาจจะดังก็ได้นะคะท่านผู้ชมสี่เก้าสี่แปดจังซี่เพราะว่างวดที่แล้วถ้ามันนำก้นมาเนาะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
งวดที่แล้วก็ถือว่าดังคักอยู่
อืม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานของเราขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ